ถ้าคุณท้องผูกแล้วเนี่ยมีอาการที่เราสงสัยว่าผิดปกตินะครับ หรือมีอาการปวดท้องตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งซ้ำๆบ่อยๆนะครับ
อืม
หรือมีอาการถ่ายหรือถ่ายดำหรือถ่ายเป็นเลือดเลยนะครับ ถ้ามีอาการเหล่านี้เขาเรียกว่า alarm symptom
Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันมันๆ ฟังแล้วคุ้ม
Work from home เราก็นั่งเยอะใช่ไหมฮะเนาะพอนั่งเยอะก็อาจจะมีปัญหาท้องผูกนะครับ คืออย่างตอนก่อนหน้านี้ก็จะมีข่าวที่ว่ามีคนมีชื่อเสียงอาจจะมีอาการท้องผูกนะเอ็กซเรย์แล้วมีอุจจาระในท้องเยอะอะครับ จริงๆแล้วเราต้องมาสอบถามตัวเองดูครับว่าสาเหตุที่เราท้องผูกเพราะอะไรอะครับหนึ่งก็คือเราอาจจะดื่มน้ำน้อยเกินไปหรือเปล่า ทุกวันนี้อย่างที่เคยพูดใน episode ก่อนหน้านี้แล้วครับ ก็คือต้องดื่มน้ำให้ได้วันละประมาณ สองถึงสาม ลิตรนะครับ อาหารที่เรากินทุกวันนี้ครับ
อืม
เราเป็นไงฮะ โทรสั่งฮะ ออนไลน์ใช่ไหมฮะ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีไฟเบอร์เนาะ ไม่ค่อยมีผัก มีแต่แบบแป้ง
อือฮึ
ข้าว เนื้อ เป็นหลักใช่ไหมครับ อันต่อมาคือบางคนก็กินยาประจำนะครับ เช่นอาจจะกินแคลเซียม แคลเซียมนี่ตัวดีเลยทำให้ท้องผูกนะครับ คนที่ตั้งครรภ์อยู่ งานทุกวันนี้เป็นไงครับ เครียดนะครับ ชีวิตตอนนี้เศรษฐกิจก็แย่ ต้องทานอาหารที่มี healthy diet มากขึ้นนะครับ มีกากใยเยอะหน่อย ดื่มน้ำเยอะๆครับ สอง สองสามลิตรเอาไปเลยครับ แล้วก็ออกกำลังกายขยับตัวเยอะๆนะครับ
อืม
อาจจะนวดหน้าท้องก็แนะนำให้ทานผลไม้มากขึ้นด้วย
ครับ
พวกนี้ไฟเบอร์ก็จะดีขึ้นนะครับ แต่แต่ถ้าคุณท้องผูกแล้วเนี่ยมีอาการที่เราสงสัยว่าผิดปกตินะครับ เช่น เออท้องผูกแล้วน้ำหนักลดนะครับ ท้องผูกแล้วรู้สึกว่าแน่นท้องนะครับ กลืนอะไรก็ไม่ค่อยลง กินอาหารก็ไม่อร่อยนะครับ หรือมีอาการแบบแสบร้อนท้อง แสบร้อนลิ้นปี่บ่อยๆนะครับ หรือมีอาการปวดท้องตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งซ้ำๆบ่อยๆนะครับ
อืม
แล้วก็มีอาการแย่ลง แย่ลง ไม่ดีขึ้นนะครับ หรือมีอาการถ่ายหรือถ่ายดำ หรือถ่ายเป็นเลือดเลยนะครับ ถ้ามีอาการเหล่านี้เขาเรียกว่า alarm symptom อันนี้แนะนำให้คุณเนี่ยไปหาหมอได้นะครับ ซึ่งอพอเรา work from home นานๆเนี่ยถ้ามีอาการเหล่านี้เราอาจจะต้องคอยสงสัยด้วยว่าวัยที่เราเยอะขึ้น อายุที่เราเยอะขึ้น หรือเรามีอาการอย่างที่บอกบวกกับถ้าเรามีประวัติครอบครัวด้วย เช่นครอบครัวของเรามีญาติสายตรง เป็นคนที่มีมะเร็งในลำไส้ด้วยครับ อาจจะต้องคอยมองดูว่า เอ้ย เราจะกลายเป็นมะเร็งไหมนะครับ เราพบว่าคนไข้ที่เป็นมะเร็งลำไส้อะครับ ส่วนใหญ่เป็นผู้ชายครับ เราสามคนก็เป็นผู้ชายหมดนะครับ โอกาสที่เราจะเป็นมะเร็งเนี่ยมากกว่าผู้หญิงนะครับ
อืม
อันที่สองคือตั้งแต่อายุ สี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า เนี่ย มีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเขาแนะนำว่าเราควรจะต้องทำ screening test เนี่ยตั้งแต่อายุ สี่สิบห้า ต่อมาครับเขาก็บอกว่า ทุกๆเนี่ยเราควรจะต้องมีการสกรีนยังไงบ้าง วิธีการง่ายๆครับ มีอยู่สองวิธี วิธีที่หนึ่งคือตรวจอุจจาระครับ ถ้าคุณตรวจสุขภาพประจำปีครับ อุจจาระที่เราไปตรวจเราจะดูว่ามีเลือดปนในอุจจาระไหม ถ้ามีเลือดปนในอุจจาระเนี่ยเราอาจจะจะมีความจำเป็นที่จะต้องไปทำการตรวจเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าถ้าไม่ต้องตรวจอุจจาระเลยก็ได้ไปส่องกล้องเลยตั้งแต่อายุ
อืมครับ
สี่สิบห้า อันนี้เขาแนะนำเป็น screening test นะครับ คือเป็นการทำ screening ถ้าตรวจแล้วปกติเขาบอกอีก สิบ ปีค่อยไปตรวจ ถ้าไม่มีอาการเปลี่ยนแปลงระหว่างนั้นนะครับ ทีนี้เนี่ยความเสี่ยงมีอะไรบ้าง คืออย่างที่ผมบอกไป ถ้าคุณมีประวัติครอบครัวนะครับ เป็นมะเร็งในลำไส้ คุณกินแอลกอฮอล์เยอะ แอลกอฮอล์เนี่ยครับเป็นปัจจัยเสี่ยงนะครับ อันต่อมาครับกินเนื้อแดงเยอะครับ อีกปัจจัยหนึ่งคืออ้วนนะครับ คนที่อ้วนเนี่ยมีปัญหาได้นะครับ หรือคนที่มีปัญหาเรื่องลำไส้อักเสบบ่อยๆ อีกอันนึงคือสูบบุหรี่ครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งได้นะครับ ก็หนึ่งก็คือลดเหล้าเพิ่มไฟเบอร์นะครับ ตรวจสม่ำเสมอ ควบคุมน้ำหนัก เลิกบุหรี่ ออกกำลังกาย แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะครับ
Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันๆ ฟังแล้วคุ้ม